ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้กสิพามาขอโชคขอลาภกับ ต้นโพเงินค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาน้ำกัน มาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิมอัมพ้นชาแนลพอท่องแลแล้วก็บ้าวเขียดแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะ กสิพามาขอโชคขอลาภมาตามต่อค่ะกับต้นโพเงิน ต้นโพเงินยักษ์ต้นโพเงินอยู่วัดร้างกลางป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะ ไปหาทีมงานไปพอทีมงานกัน แต่ว่าเสียวค่ะท่านผู้ชม มาตอนหนึ่งคืน เสียงมาลึกคือโค้มเสียง แต่ว่ามื้อนี้ น้ำค้างหลายค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชม
นี่เออ
เอา
ดูเฮ้ย
เฮ้อ
อัน
พอพอเอายังพอพอ
เอา
ยัง
เอา
ไม่ไม่
ก็พ่อว่าท่านผู้ชม
งาใหม่งาใหม่งาใหม่
ที่เข้ามาเมื่อนี้มาขอโชคขอลาภที่ถึงรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ไฟฉาย
หืม
หกตัว
รุ่นไหนครับนี่ รุ่น
อันนี้แนวเปิดเป็นจังสี่ท่านผู้ชม
รุ่น
ฮะ
นี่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 ต้อง
รุ่นระบบ รุ่นระบบระบบไม่กิมบ่
เมียนี่นี่นี่
อ๋อกิมอ่ะ
บิด
เอา
อ๋อโอเคปิด
บิด
อ๋อ
แล้ว
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมเป็
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผม
นทางการ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยครับเด้อพอทองแลคนเดิมรายงานตัว
พอต้องแลสวัสดีค่ะ
ครับผม
ป้าต๋อยคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเดิม
ค่ะ
ครับผม
มาวินชาแนล
แมวแมว
อัมพรชาแนล
พูด
อ่ะ
ครับสวัสดีพ่อ
มาไม่อยู่
ครับไปพาไปขอโชคขอลาภ
ครับผม ไปยาง
เนาะ
มาเสียนี่อย่าพึ่งไปยางข้างบุญเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบุญถามยางเดี๋ยวไม่ตีปากอีกเขา
เออ
เข้าใจปะเจ้าของต้องยางข้างพี่คือเขาพี่
เออ บ่แม่นงวดที่แล้วหนุ่มอำพลเอิ้น
เฮ้ย โอ้
บ่ไปน้ำกันอย่าแตกกันเด้อ
โอ้ย โอ้ยเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะมา
เขากันไปทางผิด
ถอยถอยพ่อถอย
ถอยกัน
เอาเอาเสียงหยัง
อาวิน เสียงยังบอก
เพราะฉะนั้นไปทางผิด
ไม่อาวิน
เออไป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 พี่ไปพี่
พ่อว่าสิไปทางนั้นได้บ่หัน
ไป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 เข้าไปทางพี่
ไปพี่ไปพี่ไปพี่
ล็อกรถได้ไหมเดี๋ยวก่อนล็อกล็อกรถไป
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ล็อกรถยังรถล็อกยังล็อกรถด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
อืม
ครับมื้อนี้ก็
ไปนะครับท่านผู้ชม พ่อทองแลสวัสดีครับผม
มาตามต่อนะครับท่านผู้ชมกับ
พ่อทองแลครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ป่าร้างในป่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะมา
ดงหรือต้นโพเงินที่เฮาเคยมาขอ
อ่ะสวัสดีครับป้าต๋อย
วัดล่าง
โชคลาภ
ค่ะสวัสดี
ใจเต้น
ในงวด
ค่
ตึกๆอยู่นี่
วันที่สิบเจ็ด
ะ
พ่อทองแลมื้อนี้เข้ามาวัดล่างแต่ว่ามามาหาต้นโพเงิน
มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านผู้ชม
เห็นบ่
ครับต้นโพเงินที่ว่าเคยมากับหนุ่มอามเรา เกือบบ่หูจักบ่หูจักทางกบาด
อ่าครับ
เพิ่นหยอก
ตอนนั้นพอทองแลก็มาถือตีปากอยู่นี่
อืม เนาะนี่
ท่านผู้ชมคงสิฮู้แล้วล่ะช่องพอท้องแลคนเดิมก็เว้าไปแล้วล่ะนี่แหละครับคือคนเฮา แม่นท่านผู้ชมก็เตือนมาผมกะขอบคุณนะครับนะที่ว่าเขาป้าเขาดงไอ้ปากมันค่าลังเถื่อมันก็เว้าอยากเว้าครับมันหลงปากก็เว้าให้ฟังซะ
แต่ แต่ว่ามื้อนี้อย่าไปคนเดียวเด้อ ไปน้ำกัน
บ่กล้าดอกมา
จริงๆแล้วพ่อ ถ้ามาหน่อยคนหลงอีหลีเลยครับ
ล็อกล็อกรถไปนะคน
หลง
หลง
ล็อกแล้ว HnumArm
ไปไป
หลงเพราะว่า
เอาหลงอีหลี
มันมืดแม่นบ่ฮู้จักทางออก
ปลาเพิ่นกวางอีหลีครับ
แมน ไปเฮ้า
ไป
ครับนักวนสวัสดีครับผม
ไปค่ะผู้ผู้ใดสินำหน้า
อ๋อพี่
สวัสดี
เราพอต้องแค่นี้ละ
มาเวียนสวัสดีครับ
ครับผม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
สวัสดีเด้อทุกๆช่องนะครับมื้อนี้
ค่ะสวัสดีค่
เดี๋ยวเบาเขียด
ครับ
ะ
ก่อน
ไปตามต่อนะครับเนาะ
มันถามเบาเขียดก่อน
กับต้นโพเงินครับ
รอเบาเขียดก่อนเฮ้ยถาม
ระวังเคลียร์
ไปค่ะท่านผู้ชม
เบาเขียดเด้อ
อ่ะสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับรอเบาเขียดน้ำเด้อ
เอาเดี๋ยว เออ
เอ้าเบ้าเขียดอ่ะ
เบาเขียดกำลังเคยหนาอยู่
ฮะ
มาเด้อเบ้าเกียรตินับหนึ่ง
ไปอยู่
เอามาเด้อมาเด้อ
ถึงสาม
ยังเลย
โอ้ยตกหลุม
คือมีหยังตกตกไปแหละไปแหละดีใหญ่เลย
ก็ยังว่าต้นไม้ตีงอมงับงอมงับอยู่เนี่ย
อืม
พ่อเบิ่งดีเด้อเบิ่งพื้นดีๆ
นี่เนาะค่ะทางเขาแต่ว่าคอยระวังคอยไป
ต้องค่อยๆย่างครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ในป่า
จะเข้าไป
เคลียร์ใหม่กันหลาย
ในป่าเพื่อไป สักการะกราบไหว้ขอโชคลาภกับ ต้นโพเงินนะครับ
ครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อลูกหลานขออนุญาต เดินผ่านป่าแห่งนี้เพื่อมาขอโชคลาภ อยู่ต้นโพเงินเด้อ ขอขอโทษขออภัยที่มารบกวนยามคืน มาเพื่อท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากมีโชคกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้แหละ
เพิ่นคืออยากให้ตาเฮามายามกลางคืนแต่เหรอ
บ่ฮู้แล้ว
พ่อไปถือข้างบ่น่ะ
ถืออยู่มั้ง
ฮะบ่แม่นทางนี้บ่
ทั้งพี่บอก
จัก
ไปนี่เด้
ไปไหน
ฮะ
จักว่า
ทางนี้
มาทางพี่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 
เอา
เนี่ย
เอา
เอาละบัน
นั่น
ทางนี้ทางนี้
นี่นี่ไปทาง
เอาพอต้องแลแล้วดิผ้าลง
เออกับข้างๆกันแล้วนี่เห็น
เฮ้อแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะมามามา พี่มาทางพี่กว้างกว่า
พ่อมาพี่มาพี่
กว้างกว่า
เดี๋ยวเห็นกันอยู่นี่เนี่ย
มันยางยากเด้
มันยากยากพี่มันมัน
มาพี่มาพี่
มันต้องมาทางนี้ นั่นตอนนั้นว่าหลงหลงหลงอีหลีเด้นี่
การเดินทางกลางคืนนี่ก็
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ยางลำบากอยู่เพราะว่าการมองเห็นก็เป็นไปยาก
ต้องมาหลายๆคนค่ะท่านผู้ชมพา มาขอโชคขอลาภ มากับมาตอนกลางคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้ ซึ่งเขาก็ดักหน้าเราของนะครับ เราจะไม่จะไม่เดินผ่านะครับ คือเราจะอวยไปนิดนึงนะ
อิหยังอิหยัง
อ่าอวยไปนิดนึง
บ่แมงมุมอยู่แมงมุม
แมงมุมเขาเขาเป็นพื้นที่ของเขาแล้วนะครับเราก็ต้องอวยไปนิดนึงอ้อมเดินอ้อมนิดนึง นะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
อวย
เด้อ
จังไหนต้องจับเถอะพ่อ
พ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้ลูกหลานก็ มาขอโชคขอลาภก็อย่าตื่นอย่าทวงเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ของแมงมุม ของแมงมุมเห็ดไงแมงมุมพ่อนี่ ย่างหลบมาทางนี้ จะไปตามเพิ่น
มา กลางดงกลางป่าก็เป็นตะยานเนาะค่ะท่านผู้ชมย่างเข้าไปเลิกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เสียวๆอยู่ น้องหมามาถือข้างบ่นี่
ถือก็นุ่มอาม
ฮะ เนาะค่ะมันมืด
อ๋อนี่เดี๋ยวต้นโพเลยไปแล้ว นี่เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวน้องอาม นี่เดี๋ยวต้นโพ
พี่พี่พี่
ใส่ พี่พี่พี่
อำพ้นกับตากับบ่นี้กันนะพี่
<laughs> พี่แม่ นี่นี่ต้นพ่อเห็นแล้ว เนาะค่ะท่านผู้ชมต้นโพเงิน อยู่กลางป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เราถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
อยู่ในอยู่เลิกเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชม
เนาะค่ะถึงแล้ว มาหอดมาถึงแล้วสาธุ ต้นโพเงินอยู่กลางป่า
อืม นะครับ
วันนี้ป้าต๋อยกับ
ผู้อาคนรู้นะอาเนาะ
มาขอโชคขอลาภไปให้ทีมงานเนาะค่ะท่านผู้ชม
เหลี่ยมนับนับไว้ท่านผู้ชม
ไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านมากับทีมงานกันหลายคนเอาอามตัวอีหยังขึ้นเต็มเลยนั่น
เฮ้ย
นั่น
โอ้โหอา
ตัวดำๆนั่น
โอ้มันเป็นมันเป็นทากบ่
ฮะ
ฮะ
มันอีหยังกว่าที่ว่า
เฮ้ยแม่โอ้ยแมงลินหมา
นี่บ่
แมน
โอ้
แมงลินหมา
มีน่าละมันเป็นเงินเนาะ
เออแม่เออแมงลินหงาแมนแมน
หรือไง โอ้โหท่านผู้ชมเลย
โอ้ท่านผู้ชม
แมงลินหมา
มาถึงแล้วครับต้นโพเงินครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ เอามันผู้ใดโพ่หนามานั่น
เฮ้ยเอ้ยเมนอี
นั่น
อุ้ยโอ้โหอาเอ้ยตกใจหมด ท่านผู้ชมเอ้ย
นั่นคือจังคนโพหนาบ่
เมน
เนี่ย
เหมือนคนโผล่หน้ามาเลยท่านผู้ชม
โอ้
นะ
นะครับ ไปห้องอ่ะ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ขนลุกเลยท่านผู้ชมนะ
ต้นนี้เอ้ยมันโตอหย่างน้องมาม
โพหนา อันอันแมงลินหมา
คืออื่นภาษาบ้านเขาอื่น ลินหมาแม่งแม่งลินหมา
แมนแมงลินหมาแต่พ่อเป็นสีเงินหรอมัน
อืม
เรียกคน
แต่ว่าเรืออาน้ำเนื้อมเรืออา
แม่นอีหลีก็ท่านผู้ชม
เดึกเดินเที่ยงคืนกับผ้ากันมาเนาะเฮาไหม
อืม
เพื่อมาขอโชคขอลาภไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ กับต้นโพเงินในตำนานค่ะท่านผู้ชม ต้นโพเงินอยู่วัดล่างกลางป่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
อย่างว่าพอต้องแลกับ มาวิน กับเบาเขียด ตกใจ
มาสิมาพี่
ครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องรอทีมงานทุกคนนะครับเพราะว่าเดินทางก็เดินเขาไม่ยาก
บ้านแมงลินหมาหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดินมากอะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เดาทางมาเลยเลยครับท่านผู้ชม
แมนด้วยกันไป
เพราะว่ามันมืดเนาะ
แมน คนลุกด้วยกันด้วย
อืม
คนลุกด้วยกัน
มายามคืนเนาะถ้ามาหน่อยคนมากล้ามากเลย
เห็นปะ
พี่ หลงทางหรือเปล่าวะ
เขียนไม่มาเขียน
มันคือเหียอ้อมไก่
ดูท่านผู้ชม
ต้นพี่พี่โอ้เหลียงยาบยาบเลยว่ะ
ถือแสงไฟแห่งเหลี่ยมซ้ำโอ้ยซ้ำเงินเลยเหลี่ยมยากยากเลยครับท่านผู้ชม
พูดแบบคนเหลี่ยมนะ
อืมเหลี่ยมครับ
อืม
ถือแสงเหลี่ยมครับท่านผู้ชม
มามามากันยังมา
ลูกขา
มาเอาวิ่งมัดหนังต้นพี่
มาขอโชคขอลาภ
มาทางนี้มาเก็บ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมากราบไหว้เนาะ มาบอกกล่าวกับต้นโพเงิน นะครับ
โอ้โอ้
เขาเขาเป็นยังอ่ะ เราเขียด
เวลากลมมาเบิ่งเลยเด้อ
ระวังเลยเด้อระวังเด้อ
ไม่เด้อ
นี่ไม่นี่
เออ
ตีคือพ่อเด้อ
ไม่โดนไม่ตีหาว่าเขียดเอาที่นี่
ค่ะไปเตรียม ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับต้นโพเงินค่ะ
นะครับ
ไปค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมยากลำบากปานใดก็มาเพื่อ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา เอาขอจากหน่อยนิดเดียว
อืม
มีเงิน
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มจุดธูป นะ บอกว่าขาดคำเลยนะ
มองจอดรถแถวจอดรถ
เอ้ยยังมองจอดรถนี่ไง
แถวจอดรถ
เอา
ล็อกรถบ่
เลยเดี๋ยวจะติดท้ายเอาดอกนี่ตั้งท้ายเอา
มองจอดรถกับยางเขามานี่ก็ไกลกันนะ
มาท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าว อ่า ต้นโพเงินนะครับไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ อ่ะ แต่ว่าต้องเบิ้งมาวินก่อนครับผม
เอาเลยเดี๋ยวตั้ง
มาวินตั้งเลย นะครับมา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกกล่าวคนเด้อ
สาธุเด้อ ต้นโพเงิน เมื่อนี้ลูกหลานผู้ขา HnumArm คนเดิมอำพล Channel พอต้องแลคนเดิมป้าต๋อยคนมีเซน มาวิน Channel บ่าวเขียด มื่อนี้ตั้งใจมาขอต้นโพเงินคักๆเลยได้เดินทาง กลางคืนโดยตรงมาหาโดยตรงตั้งใจมาหาโดยตรง มื่อนี้มาขอของงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เด้อ ให้ได้สามตัวตรงๆ เอาจังๆแบบก็จังงวดที่แล้วเนี่ยหนึ่งเก้าหก เอาตามต้องงวดให้เพิ่นกันนะให้เพิ่นได้ฮื้อห้ากันคักๆกันนะ ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ได้ให้สามตรงๆเนี่ยต้องงวดอีหลี งวดนี้ปังๆจังๆให้เพิ่นได้ล่ำลือกันซื้อเสียงโด่งดังทั่วราชอาณาจักรเลยเด้อสาธุ
เสียงเนี่ย
เอา เอาเสียงเสียงยัง
เสียงมันคล้ายๆอยู่ข้างหลังไหม
เฮ้ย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 ไม่ยัง
เอาเอา
ท่านผู้ชม
เสียงคล้ายๆเหมือนคนเขย่ากิ่งไม้น่ะ
เอา
เอานี่ละ
เอาพ่อพ่อเสียบ
เอาวินเอาวินมา
คือยังเอาคือยังมีอีหยัง
อยู่แถวนี้แหละเอาวิน
แม่งวุ่นมาบาง
เจ้าแม่เจ้าปู่
เอาสิบอกเก้าบอกเก้าเวลาเก้าขอ
มาตื่นมาทวงผู้ขาพากันมาขอโชคขอลาภนะครับเด้อ เออผู้ขามาดีครับมาเบิ้งเฮ็ด ให้ โชคให้ลาภผู้ขาเห็นซะ
ขย่าเสียบสิ เลย ขอบคุณนะคอยก็คอยมากที่ขอยาดมคนเถอะ
ต้นโพเงินมื้อนี้
ยาดมมาดู
ป้าต๋อยคนมีเซ้น HnumArm คนเดิม อำพล Channel พอท้องแลคนเดิมมาวิ่ง Channel พร้อมทั้งบ่าวเขียดก็ตั้งใจมาหาโชคขอลาภกับต้นโพเงินเนาะค่ะเนาะขอให้ได้สามโตตรงๆปังๆเลยเด้อสาธุคือจังเสียง
ไปขยาวเลย
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
แรงแรงแรง
ออกมาแล้วครับ
ไม่เรียกเอา
เอา
เปียง
เรียนปรึ๊บมาดึงครั้งแรกได้มาหมายเลขหก
ท่านผู้ชม
หมายเลข
หมายเลข
ค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขหกครับ
โอ้ยเฝ้าเลยน้องอามเฝ้าเลย
บอกเพิ่น
โอ้ยคือจังเสียงไอ้หยังแหลน
ไปเชื่อมึงเลยเอาไปเลย
ไม่ที่สอง
แลนผ่านกล้องไปแล้วหลังกล้อง
มึงเนี่ยบ่เห็นนี่นี่
ไม้ที่สองครับ
หมายเลขสองหมายเลขสอง
ลงไป
หมายที่สอง
เอาไม้ที่สอง
หมายเลขหกเหมือนกัน
หก
หก
ไม้ที่สองได้หมายเลขหก
หก
หกหก
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเด้อ
เอาไปทาง
เอาเลยเอาเลยไม้สุดท้ายเลย
ไม้ที่สามไม้ที่สาม
ครับท่านผู้ชม
หมายที่สามค่ะท่านผู้ชม
น้องอาม
ไม้ที่สาม
ตกใจหนังหมายเลขห้า
หกหกห้า
หกหกห้า
หกหกห้าท่านผู้ชม
ฝน ฝนตกป่ะ
เอา
เอาเอา
ฝนตกป่ะนี่เอาเป็นเสียงฝน
คือจังเสียงฝน
หกหกห้า
เสียงกาแน่มัน
ว่ามันเสียงฝนพอต้องแรงแต่ว่าบ่มีเม็ดฝนลง
เอาเอาวิ่ง
คือเสียงฝนสวดสวดมาเลย
เห็นว่าครับท่านผู้ชม
เอาจกจับไข่
เกียรติจับใคร
โอ้ย
ท่านผู้ชมผมอยู่เป็นยังไงไม่รู้ผมเป็นยังไงไม่รู้
น้องอามจับกล่องมาเลย
จับกล่องมาเลยมันมันเขียวๆยังไงไม่รู้เขียวๆแห้งเลยเอาวิ่งโอ้โหเสียงเสียงมากเฮ้ยตอนด้านขาครับเลยจากวัน
ใครใครยก
จากวันด้านขาครับเลย
เอาเฝ้าเนี่ย
เอาพอต้องแลจับเลย
เอาเอาใครหน่วยหนึ่งหน่วยแรกหน่วยแรกหน่วยหนึ่ง
หมายเลข
เกตเกตโอ้
เออ
สามสาม
หมายเลขสาม
สามสามเอา
หมายเลขสามค่ะท่านผู้ชม
สามสาม
ไข่
ไข่ใบแรก
เร็วๆเขย่า
เอาเลยเอาเลยเฝ้าเลยพ่อ
สองสองหมายเลข
หมายเลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
ไป
ใบที่สอง
เดี๋ยว
ลูกผู้ใต้
เอาหมายที่สามโอ้หน่วยที่สาม
หมายเลขสามค่ะท่านผู้ชม
สามอีก
สาม
สามหนึ่งสามค่ะ
แปลก
สามหนึ่งสามแปด
สามหนึ่งสามเบิ้ลพอแล้วสามหนึ่งสาม
เสียง
สามหนึ่งสาม
เสียงพ่ออีกแล้ว
เสียงอีแล้วไอวินเห็นไหมเออ
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี่
หมา
เอาเป็นหมา
เอาเสียงหมาหอน
หมาป่าคือหมาจิงจอก
หมาหอน
ท่านผู้ชม
พ่อไปยัง
เฮ้ยบ่เป็นเสียงหมา
อ้าว
อ่าเอาได้ละเอาจังได้ละ
บ่บ่
เฮ้ยเฮ้ยว่าว่ายัง
บ่เป็นเสียงหมาได้เอา
พ่อเฮ็ดยังก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าไปเราเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปว่าไปเรา
เอาเอาฝ้าวขอซะได้มาแล้วได้มาแล้ว
ขอขอ
เบิ่งเลขทูบไอ้เซียมซี่
เบิ่งเลขทูบด้วยค่ะเซียมซี่
เสียงอยู่ใกล้ๆนี่
เซียมซี่ได้แล้วบ่
ได้เหรอ
ใครก็ได้แล้วบ่
หกหกห้าเซียมซี่
ท่านผู้ชมครับ
ไข่สามหนึ่งสาม
ผมขอออกออกห่างนิดนึงออกห่างนิดนึงออกห่างนิดนึงห่างนิดนึง
เลขทูบใหม่พระท่านเหมือนครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่
ไปค่ะท่านผู้ชมเจ้าว่าเสียงหยังว่ามันเสียงคือฝนตกกับบ่แมนว่ามันเสียงคือหมาหอนกับบ่แมนเสียงหมา
ยังพระท่านใหม่เหมือนครับอีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม
เบิ่งดีเบิ่งดีเบิ่งดี
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นมาเบิ่งอีกเอ๊ะเสียงอิหยังน้องอา
แต่ว่าเสียงสวดสวดๆนะ
เอาขอจักหน่อยเด้อ
เอาเขียดเขียดเขียด
เอาเอาเอา
เขียดเขียดไปยังอ่านไปดิเฮ้ย
โอ้ย
โอเคโอเคมันเป็นเรียนไปตามไม่
เอาเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเลขทูบเนาะค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งเลขทูบสิ
รอเบิ่งเลขทูบ
ผู้ชม เดี๋ยวนะ
เสียง
ผมขอดูก่อนนะ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้
ผมขอดู
ช่วงจังหวะรอเลขทูบนะครับ
มันมันมีคล้ายๆบนบนต้น
ทูบใหม่ใกล้จะเบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเนี่ยข้างบนเห็นไหมเนี่ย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 
คือเสียงอีหยังขวกขวก
เฮ้ย HnumArm เฮ้ยยังไปไกล
อย่าไปคนเดียวเด้อ
อาม
บ่เห็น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 
เดี๋ยวยังไปไกล
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
อามจะเข้าไปใกล้เพิ่นนะ
อย่าไปคนเดียวเด้ออาม
มาน้องอาม
เสียงเห่าบ่นั่นน่ะอามมันเป็นหมาค่ะเป็นหมาบ่หมาเขามาปล่อย
เอาเอา
วันวัน
อามอาม
เอา HnumArm เห็นหยัง
ไปเบิ่งกันอ่ะ
เอาไปไหนนี่
เอาอยู่ดีก็เหยียบน้ำเนาะบัดนี้
เฮ้ยเหยียบน้
ฮะ
เห็นใครหนาคน
ว้าย
เห็นใครหนาคน
มาสร้างมาแต่พ่อ
ไฟฉายอยู่ใส่ไฟฉายหน่อย
เห็นใครหนาคนมานี่
หาไฟฉายหน่อย
แบบไหนนี่เขาจะเอาแบบไหนนี่
ำไฟสายหน่อยอยู่ในถุง
เดี๋ยว
ไฟสายหน่อยอยู่ในถุง
เดี๋ยวไปเลยก่อน
ของยังล้นหลายหลายอย่างอยู่นั่นนะ
เดี๋ยว
ใกล้ๆเลย
เอา
หาไฟฉายก่อน
ป้าต๋อยเบิ่งเบิ่งเลข
เอาเดี๋ยวเด้อค่ะ เบิ้งเลขทูบก่อนค่ะท่านผู้ชม เลขทูบใหม่เบิดแล้วค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดไอ้ตกใจเลยเฮ็ด โอ้ย
เลขทูบค่ะท่านผู้ชมสองหนึ่งศูนย์ค่ะ
ท่านผู้ชม
ฮะสองหนึ่งศูนย์บอกเลขทูบ
เดี๋ยวเบิ่งเลขถูกกัน
สองหนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
สองหนึ่งศูนย์
เงี้ยรองเท้าขาดเลยที่เนี่ย
เลขทูบสองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
นี่อย่างนี่อย่าง
รองเท้าขาดเลย
นั่น
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขทูบ
นี่ ขาดเลย
อยู่ดีน่าก็เหยียบน้ำเนี่ย
เขาเท่าขาด
สองหนึ่งศูนย์
เมื่อหันเห็นใครๆหนาคน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
อำไงเบิ้งหันนี่ ใครๆคนอำบอกเลย เห็นใครหนาคนมาหันบ้างอำไปคิดเสียง
ว้าย
เสียงอีหยังออกมาขาดปุ๊บ
ไปค่ะท่านผู้ชม อ่ะ
เนี่ยไปปุ๊บเห็นใครหนาคน
นี่เนาะค่ะเลขถูก
เบิ้งเบิ้ง
ตามนั้นเนาะค่ะ
เบิ้งเลข
เดี๋ยวเบิ่ง
ท่านผู้ชม
ทูบดีกว่าเบิ้งเลขทูบดีกว่า
เลขถูกกัน
โอ้ย
เบิ้งเลขทูบแล้วเขากลับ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 
บ่บ่บ่เป็นตะยูเลยบัดที่นี่
กระเป๋าก่อนเลย
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ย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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เลขถูกครับท่าน
เอา
ตรงนี้
ผู้ชมใหม่เพิ่นแล้ว
เอา
ตรงนี้
ครับอยู่
เอาฝ้าวฝ้าว
ตรงนี้
ต้นโพเงินครับ
เจ็ดเจ็ดเก็บของเก็บ
ฮะ
สองหนึ่งศูนย์ครับสองหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
ของเก็บของแล้ว
อุ้ย
เก็บของ
สองหนึ่ง
เก็บของเก็บ
เก็บของ
ศูนย์
เก็บเก็บของเก็บครับ
เก็บของเก็บของ เอาไฟไฟนี่น้ำ
โอ้ย
พับศาสตร์พับศาสตร์
เจ็ด ทับศาสตร์น้ำ
ว่ามันเขาตกฟ้าบอกเขียบเขียบ
ฝ้าวดิ
ตะกวนไอ้เขียบมันตกใจแห้งมาเลยเขียบเขียบเป็นลมหายใจ
เออ แมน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 
เขียบเป็นลมหายใจอยู่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เออเออเออ
เร็วเร็วเร็ว
เลขทูปก่อนครับ
ท่านผู้ชมเก็บของก่อน
ไฟไฟสายด้วยนั่น
ป้า โอ้ยนะอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
ด่วนเลยพ่อด่วนเลย
โอ้ยขอลูกขอลูกขอลูกท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนี้ดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
เอาไอ้จะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม
สองหนึ่งศูนย์ครับผมสองหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชมสองหนึ่งศูนย์ไปครับเอาเอาลูกอามเบิ้ง
แปลกๆย่านเบ้าเขียดกับย่านนี่แหละนี่
สองหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชมเลขทูป
สองหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
ฮะ เอาเบ้าเขียดกระย่านมันที่นี่เอา
เช็ด
เขียดเขียดจะไปคนเดียวเด้อ
สองหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
เออจะไปผู้เดียว
ปลูกขึ้นลมปักไหมเนี่ย
ฮะ
เอาเขียดปัก
โอเคครับผมท่านผู้ชม ตามนั้นครับผมท่านผู้ชม
อุ้ย
เอาดีเดี๋ยวเอาวิ
หาไฟฉาย
เอาวิไปก่อนไป
ฮะ ไฟฉายอยู่ไส
ไฟฉายหน่อย
อยู่
มีคน
ไป
ในถุงอยู่ใน
เก็บไปยืนบ่
ใช้ยังไปใช้ยังเจ้าทาง
ถุง
ไป
อยู่ในถุง
อย่าลืมเออ
เก็บคอยมาเก็บคอยมาเด้อห้ามลืมนังเด้อ ห้ามลืมยังได้ขาดเด้อ
ไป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 
มึงมีผู้ดับเสี้ยนสิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกราบลาคนก่อนกราบลาก่อน
เอา
เฮ้ย
บอกก้าวเพิ่น
ฮะ
บอกข้าว
ปูไก่
เสียงมาอีกแล้ว
ไอ้เจ้าแม่
สาธุเด้อต้นโพเงิน
ต้นโพเงินเอ้ยผู้ขาขอลากลับนะครับ
ผู้ขากับเด็กขอกราบลาเด้อ
มาขอโชคขอลาบคือสิให้แล้วเนาะไปเฮา
มาขอโศกขอลาบ
อยู่บ่ได้หรอก
เอาเอา
ไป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 กลับกลับกลับลาไปเลยกลับลาไปเลยดับดับเทียนเบาเกียรไปดับเทียน
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ จะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ใกล้ๆท่านผู้ชม
สาธุขอให้ ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขผู้สุขคนนะไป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 
เอามาเลยเลยกลับเลยกลับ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  กลับเลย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 
ไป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 
กลับกลับกลับ
น้ำอย่าดึงขาคอยไว้
เฮ้เอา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 
ไว้ดึงขาคอยไว้
ผู้ใดดึงขา
ฮะ
เอา
ไว้ดึงขาคอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปเร็วๆ
ไปไปไป
ไว้ไปไปออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ไปถึงทางมันน่ะ
ออกไปเลยอยู่บ่ได้แล้ว
ท่านผู้ชมอยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม
โอ้ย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 
อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับต้องต้องรีบออกจากนี่ด่วนเลยครับ
เอาเอาเอา เอา เบาเขียดกับไอ
ออกจากที่นี่ด่วนเลยนะครับ
พี่
พี่เขียดทั้งพี่ทั้งพี่เขียด
อยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยู่ไม่ได้เลยขอออกไปก่อนขอออกไปก่อนขอออกไปก่อนเข้ามากัน
ไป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 
เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ว้าย เอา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 
ล่างทางล่างทาง
ไว้ไปไป
ให้ทางมาไปจะลงจะลงทางอย่าพากันลงทาง
ไปทางไหนทางไหน
อยู่นิ่งๆเอ้า
เดี๋ยวลงทางนี้ มีสติมีสติ
มีสติมีสติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสติมีสตินะ
ทางไหนทางไหนทางพี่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 ทางพี่มาพี่
เดี๋ยวจะลงปลาได้หนิลงปลาไปทางแล้ว
เอิญเอาเขียดแน่เขียดมาทางพี่
เดี๋ยวพี่พี่เฮ้ยอย่าลงไป
มาพี่มาพี่
ลงกันลงกัน อย่าลงกันอย่าลงกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
สติสติมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาทางพี่มาทางพี่
ของปลาเนี่ยเร็ว
นั่นน่ะนั่นเอ้ย
เร็วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ออกมาพี่
นะคนไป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 กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ละพอแล้วแล้วไหมพี่
พี่พี่พี่ทางพี่ทางพี่ทางพี่
ลงทางไหนนี่
พี่พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางพี่ทางพี่มาพี่
ใกล้ๆเสียง
ไปเลยไปเลย
เอ้ยไปเล่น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 
ไม่ไหวแล้ว
เสียงไก่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนเขียนพอต้องแรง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 มาพี่
เอิญเอิญเอาเขียนหน่อยเด้อ
ออกมาเลยออกมาเลย
เอาท่านผู้ชมโอ้ยจะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังค่ะท่านผู้ชมไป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 โอ้ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถ เร็ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาเอาเอา
เสียงเลยมั้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อยเลย
เมื่อยแล้วเขียดก็พอท้องลอยอยู่ใส่หัน
ว้ายตามหลังมาติดๆเลย
เอาเอาเอาโอ้ย
เอาเลยว่างไหม
เอาเอาแค่นี้เอาแค่นี้จับเลยจับเลย
ไปไปไปกลับเลย เอาเขียดก็แลนไปพุ่นฮะนี่เขียด
รถด้วยพี่
ไอ้เขียนไปแล้ว
เฮ้ยเช็ดรถด้วย
มาพี่รถอยู่พี่ เอา
รถด้วยพี่ไปแล้วท่านผู้ชมไปไปไปนะครับท่านผู้ชม
ไอเอาเอาแค่นี้เด้อค่ะท่านผู้ชมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขุสุขคน สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
เสียงมันไหลเข้ามา